ว่าพิมก็เคยที่แบบอยากจะหยุดทำหรือว่าไม่อยากทำแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง เราไม่เราไม่มั่นใจในลายมือของเรา แล้วเราก็ไม่รู้จะตกแต่งยังไง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง planner กัน โอเคค่ะทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ยพิมเป็นคนขี้ลืมค่ะ ขี้ลืมมากๆเลย แล้วที่พิมอยากทำ planner เนี่ย เพราะว่า planner เนี่ยมันช่วยจัดระเบียบชีวิต จัดตารางงาน จัดตารางเรียนนะคะ แล้วก็วางแผนทำการบ้านนะคะ ก็มันมีประโยชน์ต่อพิมพ์มากๆเลย เพราะว่าพิมพ์ก็จดสิ่งที่พิมพ์ต้องทำ แล้วก็จดทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันถัดไปหรือทุกเรื่อยๆเนี่ยเก็บไว้ในสมุดนะคะ วันต่อมาก็เปิดดูได้เลยว่าเราต้องทำอะไรบ้าง วันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง และวันข้างหน้าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งมันเป็นเหมือนตารางงาน ตารางชีวิตพิมพ์ได้เลยนะคะ ช่วยให้พิมพ์ไม่ลืมนั่นเอง เป็นคนคนขี้ลืมค่ะ ก็ถ้าถามว่าทำไมพิมพ์ถึงทำได้นานขนาดนี้นะคะ ก็พิมพ์ทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตอนนี้ก็เข้าปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว มันเหมือนเป็นชีวิตประจำวันไปแล้ว เป็นนิสัยส่วนตัวเลยนะคะ ที่แบบชอบจดแล้วว่าฟังอะไรมาแล้วก็จดไว้ เพราะว่าเราก็อยากรับผิดชอบตัวเอง แล้วก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงใคร ถ้าสมมติเราลืมอะไรไปนะคะ แล้วก็เป็นการทำให้พิมพ์อะส่งงานได้ตรงเวลา แล้วก็ตรงวันด้วยนะ คือพอเราเปิดดูแล้วมันเหมือนการทบทวนชีวิตไปเลยว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง แบบเดือนนี้การบ้านเยอะจัง ผ่านมาได้แล้วดีใจ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มันเหมือนเป็น motivation ให้เราไปเลยว่า เออ เราผ่านมาได้ขนาดนี้ เราเก่งมากๆเลยค่ะ ข้อดีของ planner นะคะ คือเป็นตัวช่วยที่ดีมากในการจดบันทึก แล้วก็จดตารางงาน จดสิ่งที่ต้องทำนะคะ เป็นตัวช่วยในการวางแผนมากๆ แล้วก็ช่วยให้เราจำได้ว่าเราต้องเราต้องทำอะไรบ้าง เพราะเราเขียนลงไปด้วยลายมือของเราด้วยแบบการเขียนของเราเองเนี่ย มันจะทำให้เราจำได้ว่าเราเคยเขียนแล้วนะ แล้วเราต้องเปิดดูว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนทำนะคะ แบบว่าต้องเริ่มต้นยังไงนะ แต่ว่าก่อนอื่นขอเล่าก่อนเลยว่าพิมก็เคยที่แบบอยากจะหยุดทำหรือว่าไม่อยากทำแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง เราไม่เราไม่มั่นใจในลายมือของเรา แล้วเราก็ไม่รู้จะตกแต่งยังไง พอเราเห็นของคนอื่นเนี่ย ก็คือแบบลายมือสวยมาก น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลย แล้วก็แบบมีสติกเกอร์แปะน่ารักมากอะไรเงี้ย แต่เราอะทำไม่เป็น <laughs> ก็อยากจะบอกว่าทุกคนต้องตัดปัญหานั้นไปนะ เพราะว่าเราใช้งานจริงแล้วเราได้ประโยชน์จากมัน มันก็ถือว่าเราสำเร็จแล้ว แล้วก็แบบพอเราทำเนี่ยมันทำให้เราภูมิใจในตัวเองด้วยว่าเราผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วอะเขียนด้วยลายมือของเราอะแบบพอพิมพ์กลับมาดูอะว่าพิมพ์จดลงไปเยอะมาก ถึงมันจะไม่สวยก็ตาม หรือไม่ได้ตกแต่งอะไรก็ตามอะ แต่ว่ามันเหมือนแบบว่าเราผ่านสิ่งนี้มาแล้วเราก็ให้มันให้ประโยชน์กับเราจริงๆนะคะ เรื่องการตกแต่งเนี่ยก็เป็นเหมือนสไตล์ของแต่ละคนเนาะ ถ้าใครอยากตกแต่งก็ตกแต่งได้ตามสบายเลย มันคือแบบความชอบของแต่ละคน ซึ่งมันไม่ผิดนะทุกคน ก็อืมมั่นใจในตัวเองแล้วก็ลองกล้าที่จะทำดูนะคะ โอเคค่ะ ย้ายมาตรงมุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูว่าเราเขียนอะไรลงไปในเอ่อ planner บ้างนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยง่ายมากนะคะ วิธีของพิมพ์ จะย้ายเก็บตรงนี้ไปก่อน เนี่ยดูกี่ทีก็แบบภูมิใจมากนะคะ ทุกคนปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือเราแบบ ผ่านมาเยอะขนาดนี้ งานเยอะมากๆนะคะ แล้วกลับมาดูก็จะภูมิใจนะ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ก็ยังเป็นเดือนกรกฎาคมอยู่นะ อันนี้พิมพ์ซื้อเป็นรุ่นที่แบบต้องเขียนวันที่เองนะ ก็เลยแบบต้องเขียนอะไรเองนิดนึง อะไรอย่างนี้ แล้วก็เอาโน้ตมาแปะว่าเรามีเรียนอะไรบ้างนะ วิธีการทำก็คือนะคะ <laughs> ก็คือนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็คือเราต้องจดสิ่งที่เราต้องทำลงไปค่ะทุกคน เช่น การบ้าน คอร์สเรียน วันเรียนพิเศษ การนัดหมาย หรือวันสำคัญ วันสมัครสอบ วันสอบอะไรอย่างเงี้ย อย่างพิมก็เขียนว่า เออ เราต้องสมัครสอบ gat pat วันไหน แล้วเราก็สอบ gat สอบสามัญวันไหนอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค เราจะมาจดให้ดูกันว่าเราต้องเขียนอะไรลงไปบ้าง คือหลายๆคนอ่ะอาจจะแบบเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหม เราก็จะมีแอป Google Classroom ใช่ป่ะทุกคน เราก็ไปตรงที่งาน Assign ปุ๊บอะ เราก็จะจดได้เลยว่าเรามีการบ้านอะไรส่งวันไหนบ้าง อ่ะ เดี๋ยวไปมีการบ้านนี้ ก็จดลงไป ใบงาน นั่นเสียงน้องพิมพ์นี่ <laughs> เฮ้ย ยังไม่อยู่ดิ ก็วงกลมไว้ วงกลมไว้ เทคนิคของพิมพ์นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเรียกเทคนิคได้ไหมนะ แต่ว่าพิมพ์อาจจะทำวงกลมไว้ตลอด นี่เห็นไหม ตั้งแต่แบบเล่มก่อนๆแล้ว ถ้าสมมติเราทำเสร็จเนี่ย แล้วเราสำเร็จแล้วอะ เราก็จะติ๊กถูก อันนี้ลืมทำ อันนี้ลืมติ๊ก ทำเสร็จแล้ว เราก็จะติ๊กถูกว่า เออ เราทำไปแล้วนะ แล้วเราทำเสร็จแล้ว มันก็จะฟินมากเลยทุกคน เวลาเราติ๊กว่าเราทำเสร็จแล้วนะ อย่างเงี้ย เราเขียนงานเสร็จแล้ว เรา เออ ทำงานนี้เสร็จแล้ว อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ถ้าใครต้องการตกแต่งนะ ก็ตกแต่งลงไปได้เลยตามสไตล์ ตามความชอบเลยนะทุกคน อยาก เออ จดอะไรเพิ่ม จดส่วนไหนเพิ่มอะไรอย่างงี้นะคะ อย่างหนึ่งที่พิมอยากเล่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ แอปจับเวลาทุกคน เราก็สามารถเขียนเวลาที่เราอ่านหนังสือไปอะลงไปได้นะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิว planner แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนถามเข้ามาแบบเยอะ เยอะมากๆ ก็คือว่าพิมพ์อะซื้อที่ไหนนะ แล้วก็ยี่ห้ออะไร พิมพ์ใช้ของยี่ห้อ Lemon Sea นะทุกคนเนี่ยตั้งแต่แบบ สองพันสิบเก้า แล้ว ซื้อที่ บี ทู เอส นะคะ หรือว่าเราสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ หรือเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปที่ บี ทู เอส หรือออนไลน์ search ว่า Planner ได้เลย แล้วก็เลือกยี่ห้อที่เราชื่นชอบ แล้วก็ลายที่เราชื่นชอบนะคะ แล้วก็มันก็จะมีแบ่งประเภทด้วยนะ เป็นแบบ weekly planner monthly planner หรือว่าเป็น schedule planner นะคะ ก็เลือกตามที่ชอบได้เลย เข้าไปดูที่ร้านหรือว่าลองเปิดออนไลน์ดูนะคะทุกคน ก็จบไปสำหรับคลิป Planner นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ได้เลยเหมือนเดิม แล้วก็ฝากติดตามรายการแล้วก็พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย